มาติดตามข่าวเศรษฐกิจกันค่ะ คนไทยจะรับมืออย่างไรปล้นเงินทางดิจิทัล รัฐบาลแบงก์ชาติต้องมีกฎหมายควบคุมเฉพาะ
ขอฝากสินค้าถั่วลายเสือคั่วจากทิศทางไทยค่ะ กรอบหวานมัน น้ำหนัก ห้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ได้เลยค่ะ
ในช่วงต่อของการเตรียมสังคมไทยเข้าสู่โลกดิจิทัลด้านการเงิน รัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยได้เตรียมโครงสร้างพื้นฐานรองรับทั้งด้านระบบการเงิน ธนาคาร และสร้างความคุ้นเคยให้กับประชาชนผ่านการใช้กระเป๋าตังค์รับเงินเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระบาดมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดก็เกิดเหตุการณ์ดูดเงินจากบัญชีรัวๆ คนไทยกว่า สี่หมื่น รายตกเป็นเหยื่อ และธนาคารได้คืนเงินให้หมดทุกรายแล้ว แต่ยังไม่มีมาตรการป้องกันหรือรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอีก ขณะที่ทางด้านของกระทรวงการคลังค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ ธนาคารแห่งประเทศไทย ต่างเอาใจใส่ค่ะ คุมเข้มกำกับดูแลการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลที่กำลังจะได้รับความสนใจ และมีการตื่นตัวอย่างมากค่ะการกำกับดูแลการลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่อาจจะละเลยมาตรการป้องกันอย่างครอบคลุม และการใช้เงินหรือการทำธุรกรรมของประชาชนคนธรรมดาผ่านไซเบอร์ หรือว่าโลกดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เหมาะสมและมาตรการจำเป็นในการตรวจสอบคัดกรองอย่างเข้มข้น ไม่ควรที่จะปล่อยให้เกิดลักษณะวัวหายแล้วล้อมคอกอีก เพราะเรื่องนี้เป็นประเด็นความมั่นคงด้านเศรษฐกิจที่ไม่อาจประมาทสงครามยุคใหม่ค่ะ ไม่ใช่มีเพียงอาวุธทางทหาร แต่แฝงมาในรูปแบบของการคุกคามทำลายล้างทางเศรษฐกิจด้วย วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านของนายอาคม เติมพิทยไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ได้มีการมอบนโยบายค่ะ ให้กับนางสาวรื่นวดี สุวรรณมงคล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ หรือว่ากลตหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทย เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตเคอเรนซี เงินสกุลดิจิทัลให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ประเทศไทยจะมีกฎหมายกำกับดูแลอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีหลายฝ่ายค่ะตั้งประเด็นสงสัยเกี่ยวกับบทบาทการกำกับดูแล ดังนั้นจึงต้องการให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในอนาคต ซึ่งปัจจุบันบัญชีซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของไทยมีถึง หนึ่ จุดสี่เก้า ล้านบัญชี นอกจากนี้ค่ะจะต้องเร่งให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน ผู้ลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลเงินสกุลดิจิทัลด้วย เนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็น เพราะทั่วโลกค่ะกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัล การใช้เงินสกุลดิจิทัล ขณะเดียวกันค่ะการลงทุนเงินดิจิทัลก็มีข้อควรระวังเรื่องการหลอกลวง เพราะเงินสกุลดิจิทัลจะเห็นเพียงตัวเลขแต่ไม่เห็นเงินจริง ดังนั้นต้องระมัดระวังและเตือนนักลงทุนเพื่อมิให้ถูกหลอกในการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัล นายอาคมกล่าวว่าขณะนี้มีผู้ประกอบการหลายรายมาขอใบอนุญาตทำธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลกับกลต.แล้วหลายราย ซึ่งการลงทุนคริปโตเคอเรนซีนั้นเป็นไปตามเศรษฐกิจโลก สำหรับประเทศไทยจะเติบโตแค่ไหนอย่างไร ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศด้วย ซึ่งไทยไม่ได้ปิดกั้นการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลแต่อย่างใด เพียงแต่ต้องระมัดระวังในการลงทุน ด้านการแก้ไขปัญหาเรื่องความเสียหายจากการถูกดูดบัญชีธนาคารนั้น ทางแบงก์ชาติและสมาคมธนาคารไทยได้มีการออกแถลงการร่วมระบุคืนเงินลูกค้าที่เสียหายจากการถูกหักเงินจากบัตรเดบิตครบทุกรายแล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมธนาคารได้มีการชี้แจงเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีการตัดเงินที่ผิดปกติผ่านบัตรเดบิตและบัตรเครดิตของลูกค้า โดยเกิดจากมิจฉาชีพสุ่มข้อมูลบัตรและนำไปสวมรอยทำธุรกรรม โดยพบว่าระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีบัตรของธนาคารจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ใบถูกนำไปทำธุรกรรมลักษณะดังกล่าว มูลค่ารวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท ซึ่งแต่ละธนาคารมีระบบการตรวจจับธุรกรรมที่ผิดปกติตามลักษณะประเภทร้านค้าและประเภทสินค้าอยู่แล้ว จากเหตุการณ์ดังกล่าวธนาคารจึงได้เพิ่มมาตรการในการป้องกันและดำเนินการแก้ไขปัญหาแล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยได้มีการชี้แจงการดำเนินการเพิ่มเติมล่าสุดของธนาคารดังนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาธนาคารได้คืนเงินให้แก่ลูกค้าบัตรเดบิตที่ได้รับความเสียหายในกรณีข้างต้นครบทุกรายแล้ว ในส่วนของบัตรเครดิตได้ดำเนินการตั้งพักเร่งตรวจสอบและยกเลิกรายการโดยลูกค้าไม่ต้องชำระเงินตามยอดเรียกเก็บที่ผิดปกติและมีการคิดดอกเบี้ยและไม่มีการคิดดอกเบี้ยธนาคารได้ยกระดับการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเรียบร้อยแล้วได้แก่ หนึ่ง ตรวจจับธุรกรรมที่ผิดปกติให้ครอบคลุมธุรกรรมที่มีจำนวนเงินต่ำและที่มีความถี่สูง สอง ติดตามเฝ้าระวังรายการธุรกรรมจากต่างประเทศเป็นพิเศษ สาม แจ้งเตือนลูกค้าในการทำธุรกรรมทุกรายตั้งแต่รายการแรก และ สี่ ประชาสัมพันธ์วิธีป้องกันความเสี่ยง เช่น การปรับวงเงินในบัตรให้เหมาะสมกับการใช้จ่าย หลีกเลี่ยงการผูกบัตรกับเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มที่ไม่น่าไว้วางใจ ทำให้ปริมาณธุรกรรมผิดปกติในลักษณะดังกล่าวลดลงมาก โดยธนาคารจะมีการติดต่อสอบถามลูกค้าเพิ่มเติม กรณีพบรายการต้องสงสัย หากพบความเสี่ยงเพิ่มเติมจากกรณีข้างต้น ลูกค้าบัตรเดบิตจะได้รับเงินคืนภายใน ห้า วันทำการ นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยจะหารือแนวทางเพื่อผลักดันให้ผู้บริหารเครือข่ายบัตรทุกรายการกำหนดมาตรการเพิ่มเติมในการบังคับใช้การยืนยันตัวตนก่อนทำรายการชำระเงินกับบัตรเดบิตสำหรับทุกร้านออนไลน์ โดยเฉพาะร้านค้าในต่างประเทศ เช่น การใช้ระบบยืนยันตัวตนของเครือข่ายบัตรที่ให้ลูกค้าหรือผู้ซื้อต้องยืนยันตัวตนโดยใส่เลข โอ ที พี ก่อนร้านค้าทำการตัดบัญชี ซึ่งเป็นการดูแลความปลอดภัยที่เข้มกว่ามาตรฐานสากลที่เครือข่ายบัตรกำหนดไว้ รวมทั้งพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการความเสี่ยงในการทำธุรกรรมของลูกค้า โดยนำเทคโนโลยีใหม่มาสนับสนุนการจัดการ ใช้ป้องกันและตรวจสอบการจับภัยคุกคามทางการเงินในรูปแบบใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยชี้แจงว่า ระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์มีการบริหารความเสี่ยงสอดคล้องกับมาตรฐานสากล และธนาคารร่วมกับชมรมตรวจสอบและป้องกันการทุจริต ชมรมบัตรเครดิต และศูนย์ประสานงานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศภาคธนาคาร ในการพัฒนาระบบป้องกันให้เท่าทันภัยคุกคามทุกรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอ และร่วมกันสื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บริการทางการเงินดิจิทัลเพื่อให้ประชาชนเข้าใจและเพิ่มความระมัดระวังในการทำธุรกรรมออนไลน์ เช่น การทำธุรกรรมกับแพลตฟอร์มที่ไม่มีการยืนยันตัวตนก่อนใช้งาน หรือไม่มีการใช้ โอ ที พี รวมทั้งหมั่นตรวจสอบการทำธุรกรรมทางการเงินเป็นประจำ เพื่อลดความเสี่ยงจากมิจฉาชีพที่จะกระทำการทุจริตทางการเงินใดๆ ซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการให้มากขึ้นต่อไป ภัยคุกคามรูปแบบใหม่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่คนไทยจำเป็นต้องรู้เท่าทัน มุมมองของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงมองเป็นเพียงเรื่องของอาชญากรรมทางการเงินซึ่งอาจไม่ถูกต้องทั้งหมดท่ามกลางความขัดแย้งแบ่งขั้วอำนาจโลก เครื่องมือป้องปราบแบบเดิมๆอาจจะไม่เพียงพอ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ